วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต้นข้าวน้ำก็จะมาทำชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะวัตถุดิบที่ต้องใช้นะคะ
อย่างแรกครับ ครีมชีส 480 กรัมนะครับ
ละลายแล้วด้วยนะคะ
น้ำตาลทรายขาวครับ 150 กรัมครับ ไข่ไก่เบอร์ 3 4 ฟองครับ กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชานะครับ แล้วก็วิปปิ้งครีม 200 กรัมนะครับ แล้วก็แป้งข้าวโพด 10 กรัมครับ
เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีแรกนะคะ ตีครีมชีส ให้ละลายเล็กน้อยก่อนนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำตาลทรายขาว ลงไปเลยนะคะ หมดเลย นะคะ พอแป้งพอตัวครีมชีสเข้ากันกับน้ำตาลแล้วนะคะหลังจากนั้นก็จะใส่
ไข่นะครับ
ลงไปเลยค่ะ 4 ฟองนะคะ เบอร์ 3 นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่วิปปิ้งครีมเลยนะคะ
แล้วก็ วิปปิ้งครีมนะครับ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทกลิ่นวานิลาลงไปเลยนะคะ
ก็ใส่แป้งข้าวโพดนะครับ
ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเทใส่พิมพ์เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาเข้าเตาอบนะคะอุณหภูมิ
ครับ
200 องศาทางด้านบนทางด้านล่างเลยนะคะ
200 องศานะครับ
เราไปรอกินกันเลยค่ะ และเวลาอบนะคะ
อบ 30
ให้อบ 30 นาทีถึง 40 นาทีแล้วแต่นะคะ ว่าอยากได้ระดับความไหม้หรือสีขนาดไหนค่ะ เสร็จกันแล้วนะคะเดี๋ยวัเราก็จะมาถึงเวลาการกินชีสเค้กของเราเลยนะคะ
ทำเสร็จแล้วนะคร บ กินชีสเค้กแล้วนะครับ
ดูเนื้อชีสเค้กสิคะ
อร่อยครับ
เย็น อร่อยมากเลยค่ะ เมนูนี้ถือว่าผ่านค่ะ
ผ่านครับ
บ๊ายบาย